ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมจอยสักและในวันนี้เราเล่นเล่นเกม Minecraft แต่ไม่ใช่เซิร์ฟของผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ The Half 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 เซิร์ฟเวอร์ที่มีขนาดใหญ่และผมชอบมากเพราะเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกที่ผมเล่น นะ ถามว่าที่ผมถือคืออะไรล่ะ คือที่เลือกเกมครับแต่ ก่อนอื่นเราจะเล่นอันนี้ดูก่อน คิดว่าเราเก่ง obby ขนาดไหน ที่สามารถคนที่เล่น นี่ต้อง คนที่เก่ง obby จริงๆถึงจะแบบ แบบในเน็ตโอเคงั้นเราเริ่มเกมกันดีกว่า วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเบสบอล อ้าว เบสบอล ทีมสองคน let's go ครับ มาอีกหนึ่ง จะเริ่มเกมภายในสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกโอเคเราเล่น obby ตรงนี้เราดีกว่า ว่าแต่ว่าตอนนี้ยังดี เสียงโคตรเพราะเลย สามสองหนึ่งไป โอเคเราอยู่ทีมฟ้าสีที่ผมชอบที่สุด ทีมสตาร์ท อืม ห้าแกง เล่นนะครับ อ้าวทุบไม่ได้ ไปไป ไม่ได้ ต้องไปทำอะไรตรงนั้น ต่อไป ฝรั่งเขาไม่คิดจะกันทานกันเลย
ไม่ใช่
ไหน
นี่ดิ
แล้วนี่
กำลังกูเปิดเลย นี่เล่นตัวนี้คือตัวนี้ อะไร
โอ้ no
ตัวนี้ความสามารถพิเศษของความสามารถอันนี้
เกลียดนะ
มาแล้วมันเปิดโคตรเฟี้ยว
ถึงแม้นายจะเบรกฉันได้ก็เถอะ
ที่เลย
เอาเพื่อนเอาน้ำคุมเลยเหรอ เฮ้ยรอหน่อย เออคุมหนาดิ
ดีใจดีครับขั้นต่อไปจะบล็อกเทลหมดแล้ว มันเป็นลำดีม
เราเป็นทีมอควาแมน เราคือทีมอควาแมน no no เกิดใหม่เลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ เราต้องหาเหล็กใหม่เนื่องจากเราตาย มันมาเลยมันมาเลย ทิ้ง มันกดทิ้งก่อนมันจะเข้ามาเร็ว ทิ้งให้หมดเลยโอเค สิบมาแล้ววงกินแกไม่วงคนแกไม่ต้องละ อืม กด สองตัวใช้ไปยี่สิบ วัดทำไมมี no bro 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 no เพื่อนนายอย่าท้า เออเก็บ no blue team แตกแต่เราอยู่ทีมอควาไง เอาเพื่อนไปตายตอนไหนมา เพื่อนยังจะบุกไปอีกเนาะ อย่าบุกไปเดี๋ยวก็ตายอีก ไม่ทันใจว่าอัปเกรดเลย รัวจัดครับคุณผู้ชม ไหนดูซิว่าเก็บได้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เพื่อนน่าจะกำลังไปบุยเราแล้วเพื่อนก็ น่าจะตายอีกแล้ว อืม แต่ก็กระโซ่เลย จะซื้อไม้มาคุมดีไหมเออซื้อไม้มาคุมแล้วกัน เราต้องการใช้ไม้ ไม้ ไม้โคตรเยอะ มาวางไม้เลย กะไม่ให้ กะไม่ให้วางหรอกขุดได้ ขุดไม่ได้หรอก ไม่มีใครขุดได้ เราหนาๆแบบนี้เลยละกัน แต่ก็ต้องประหยัดบล็อกอีก ประมาณตรงนี้หนึ่ง สอง สามนี่คุมหมดแล้ว สบาย
คิปปี้คลิปทริปปิทราปิทราปะทริปะ
โอ้ no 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 เราจะไม่ทำ ดาบเหล็กใช้อะไร ดาบเหล็กใช้เพชรแล้วเราไม่มีเพชร
นี่ก็แรง
งั้นเราต้องบุก no no bro bro
อืม โบรพี่
bro เพื่อนตัวแตกเลยโอ๊ย ใช้ธนู ขี้โกงจัดเลย
ใครกันดิ
บุกมาดิ บุกมาเลย มาเลยมาดิ มาดิไอ้ขี้ป๊อต ขี้ป๊อตก็ผ่านไป bro ขอขนมหน่อย bro กูไม่ให้ เอาไม้มาเลยแข็งๆเอ้ยโอ้โห ว้าวว้าว no no ฉันจะไม่ยุ่งกับแกตอนนี้ มันมีธนูอ่ะ ธนูราคาเท่าไหร่ ห้าเพชรเวนแล้วไง ต้องซื้อลูกธนูมากันแล้วก็ เฮ้ยจะทำอะไรมึงอะ ไปตายไป No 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 bro ได้ เพื่อนเราต้องการเพชร โอ้ what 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 โอ้เพื่อนให้กู ไปเถอะ ขอร้อง นี่โอเค อุ้ยหืมอย่างนี้ เอา red team red team ไม่นะขวา ไม่เอาขวานะ เอ๊ะจะเอาอ่ะจะเอาเออ มาตีฉันแตกทำไมเล่า ทำไม่ได้แล้ว กลับไปทีมตัวเองดิ กลับมาดิกลับไปเลย no no no
นอนนอนนอน
อย่าเข้ามา โอ้ชิบ เข้ามา
โอ้สองคลิปเลย
อย่าเข้ามากู <laughs> โอ้ยตายเลยอ่ะ เป็นการตายที่ร่วนที่สุดที่ผมเคยเห็นมาคุณผู้ชม อะไรวะ มาทำตัวโคตรเท่เลยเมื่อกี้ วิ่งมาแปะลงกับพื้น <laughs> เดี๋ยวจะไปเองเองกำลังไป เอามาเรามาซื้อชุดกับเพชร ฉะนั้นเราขอ เพชรสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
อะไร
อีเวนต์เริ่มชุดตุ้งๆจบไปแล้วแล้วปี
เบาๆหน่อยอัดคลิปอยู่
เขาก็เลยนี่
โอเคแล้วไอคนที่พูด
ทำไมสุ่ม
แล้วก็เสียงแซ่บเมื่อกี้คือเสียงของคนที่น่ารำคาญที่สุดในโลก
ยาว
ไม่ได้เป็นยาอ่อนครับ
อือ
ไม่ได้เอ๋นะมีคนดูอยู่ด้วย อืมเฟรมถ้านายดูนายช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ปะ อันนี้ใช้ทองยี่สิบแปดสบาย
โอ้ย
ใช้สามสิบสองโอ้ไม่สบายแล้ว โอ้ bro ต้อง
ให้ดีใจเล่นตึงๆ
ต้องหานี่ bro bro no
โรโน
เฟรมถ้าดูแล้วคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็ส่งเสียงด้วย โอ้ เก็บไว้สิบหกเพชรเก้าโอ้ทำไมฉันได้แต่เพชรเก้าวะ อัพเกรดรอบนี้จะอัพเกรดแล้วสามารถได้เพชรนะ เฮ้ยยังได้แค่ทองอยู่เลยต้องใช้ emerald อัพเกรดอะ มันยึดตรงนั้นแหละ แต่ emerald ยังอันตรายไป ไม่ไม่เป็นไรเรายอมก็ได้ไหม emerald ก็ emerald เราใช้เส้นทางนี้ไม่ได้เป็นเส้นทางที่อันตราย เราใช้เส้นทางตัวเอง โอเค อีกหนึ่งบล็อก อืมวางได้แค่นี้เองอ่ะ เฮ้ย no เพื่อน bro bro no no bro bro ฉันต้อง
เปิด
เปิด โอเคแล้วมีแต่คนเอาเสียงเข้าแทรกคลิปนี้แล้วมันจะน่ารำคาญสุดๆเอ็มมารอบสองอ๋อนี่ทองยี่สิบอ๋อ หวังเพชรเสีย โน
วันนี้ก็กินขนมหนึ่งวัน
โอเคเฮ้ย
โอเคเลยเหรอ
เอออัดคลิปอยู่ด้วย เออ no แกใช้ระเบิดกับเพื่อนฉันไม่ได้ไม่
มีคุยกับข้าปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้คุย โอเคตอนนี้โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เปล่า
ฉันจะไม่มีทางไปเส้นทางนั้นอีกฉันต้องไปเส้นทางนี้ เราต้องตัดทางนี้ทิ้ง ก่อนที่มันจะเข้ามาหาเรา ต้องตัดเส้นทางนี้ทิ้ง มันยังกระโดดไปได้อยู่ ต้องโละตรงนี้ทิ้งด้วย ต้องโละไม่ให้เข้ามา
เฮียอิ่มไหมเนี่ย
อย่าเข้ามาไปไกล ไปไกลฉัน ตัดทางเรียบร้อย เหลือก็แค่ไปที่ เก็บ emerald แล้วก็ชนะ เกมนี้นะครับ โอ้ my god ทำไมตรงนี้มันเป็นรูแบบนี้วะเนี่ย สีเขียวพยายามตัดทางเหรอ ผมพยายามบุกไปตรงนั้นแหละ เราจะต้อง จะต้องใช้สีเขียวเป็นฐานหลักใหม่ หมดเลย มุดสีม่วงยังอยู่ให้ชิบกายแหละ เราไม่มีบล็อกต่อไปแล้วต้องกลับสีเขียวก่อนแต่เราอยู่ทีมออกขวา สีเขียวตายเหลือสีม่วง สีส้มสีแดงแล้วก็สีเทา เฮ้ยเทรดของทีมอื่นเลย แค่สามสิบสามก็ ซื้ออันนี้ก่อน โอเคตอนนี้เรามี ของพร้อมที่จะเดินทางไป ในที่ที่อันตราย ไปกัน นี่ยังไม่มีใครมาต้องรีบวาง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  วาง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  วาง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 โอเคหลังจากวางมาเนิ่นนานวาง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  มันเนิ่นนานแล้ว เราก็ได้มาเก็บ emerald สอง สองเม็ดหรือสองอะไรดี ดูสิเฮ้ยสีเทาอย่าไล่ฉัน เดี๋ยวก่อน
อุ้ยเจอดูแบบนี้ดิ
มาเลย
พี่เจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาบูชักบูชักบูบูบูแอคแท็กแอคแท็ก มาแอปเปิลทองหนีก่อน หนีก่อนตอนนี้สู้ โอ้ my god สีแดงโอ้ยจึงก็ถึงหูยหูยสีแดงเต็มเลยสีแดงเต็มเลยหนีกลับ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 โอเค กลับได้แล้วหืม เล่นจะเกือบตายเลยใครตีวะ ใครตีวะ
มึงเล่นคอมแมปเลยเหรอ
ไปก่อน ฟาดก่อน เฮ้ย ขอกินแอปเปิลทองก่อน เฮ้ย no แอปเปิลทอง กิน โอเคเอาละ เฮ้ยมันมันตีแรงจัดอะมันใช้ มันใช้นี่เพชร มันตามมาแล้ว โอ้ย regeneration หมดเร็วจังวะ สั่นละ ตอนนี้แพ้ได้เลย แย่แล้ว เรากำลังจะโดนฆ่า มาเจนต้าตาย มาเจนต้าตายแล้ว ฉัน มานี่เลยมานี่เลย เราจะต้องการนายด่วนๆ เร็วหน่อย กินเยอะๆเลย อุ้ยเกือบตาย นิดแรกเลยเพชรเอาไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยมาแล้วหนึ่งคืออะไร ที่ได้ที่ตาย นี่วินชาร์จเอาไว้ระเบิดศัตรู ไฟหกสิบสี่เลย มาโอเค เปิดไฟในการต่อสู้ ไปเอาอย่างนี้ อุ้ย นี่ต้องตัดทางอีก เลดทีมเก่งอยู่ทีมเดียวได้ไงวะ เลดทีมจะยึดอาณาจักรทั่วโลกเลย เรายังไม่มีดาบเพชร โอ้ยเสี่ยงอีก ชิบหาย โอ้ my god ไปไกลๆ
เหี้ยรอบนี้ไม่ได้
โอเคเขาตายแล้วตรงนั้น แล้วเขาเกิดใหม่มาบุกใหม่ ตัดทางมาเลย ไม่ให้เหลือทางไว้ เราต้องเก็บตัวเป็น introvert นะต้องขุดทิ้ง ให้ไกลที่สุดโอเคครับ เหลือแค่เรากับเขาแล้ว เขาจะไม่วันตายจากเตียงเขาจะแตก เราก็ต้องไปบุกอีก เดี๋ยวเวรละ งานนี้ ต้องขุดอันนี้ ต่ออันนี้มา ต่อต่อ
รัตราต
ชิบหาย มันมาอีกแล้วตายในรอบนี้ no no วินชาร์จวินชาร์จก็วินชาร์จ ที่ไปเล็กออกมา ไปโอ้ไม่ได้ โอ้ตี ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะฆ่าแก แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด แกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มี ไม่มีสิทธิ์เอ๊ะ เอามา เออ เอ๊ะเอ๊ะ ฉันก่อเพชรนะเว้ย ฉันก่อเพชรก่อเพชรก่อเพชรโหดๆฉันจะระเบิดฐานแก เอาลมไปกินเอาไม่พออีกเว้ยนะ อะไรคุยอะไร เดี๋ยวก่อนเหล็กไม่พอ ตี ตี ถอยทับกันไปนะ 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 ตายเรียบร้อย ฉันคิวเขา ไม่พอไม่พอ ยังไม่พออยู่ดี อะไรสักเจ็ดเอ้า ทีมแดงตาย วัดฐานแตก หน้าเพชรมันไม่มี มันจะต้องใช้ลมเป่า เฮ้ยมันใช้ธนูอ่ะ มันเล่นระยะไกลว่ะ เอาใช่ไหม ฉันก็เล่นระยะไกลได้เหมือนกัน อุ้ยเล็งไม่จากตัวนั้นเลย เวน เล็งเลยเล็งสโคปไว้ เออ เราต้องการเพชรนะเว้ย เราก็ต้องใช้เพชรในการหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ไม่มีเพชรโอ๊ย โดนตัวเอง แอปทองแล้วก็ระเบิดลูกไฟยังไม่ได้ใช้เลย อืมเราเวลาเก้านาที เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้ชนะได้วะ ไม่ใช่มีอะไรฟังเลย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่น่าถือเลย ตกใจหมดโดน damage ตัวเอง โอเคกิน กินฮิวหน่อย เยอะ ระเบิดลมน่าจะโกงว่ะ ระเบิดอันนี้มันโคตรแรง อะไร โอเคตอนนี้ฉันต้อง สู้ให้ชนะไม่งั้นฉันคงต้องตาย เดินเร็วบริเวณนี้แล้วก็กลายเป็นต้นไม้เพราะว่าฉัน เออ ไม่มีเหรอ มันจะหนีไปไหนได้วะ แต่เขาบอกจะเตียง เตียง ยังห้าสิบแปดอยู่ ของน้องเก็บเป็นซื้อแอปเปิลทองไว้เลี้ยงชีวิต Ender Pearl ด้วย Ender Pearl ใช่ ไหนว่า Ender Pearl ไว้ใช้ตอน นั้นที่เราไม่มีทางเลือก และต้องยอม โอ้ว้าวว้าวบอยบอยบอย เข้ามาบุกเลยดิ เข้ามาบุกเลย อุ๊ยหืม มันสู้เกมไม่ได้ อุ๊ยโอ้ย โดนแล้ว งานนี้ต้องเล่นแบบวิ่ง เราจะยิงโดนฉันได้หรือเปล่าฮะ ฮะอีกา มันยิงไม่ได้หรอก ยิงฉันไม่ได้หรอก ฉันว่องไวดูแสง โอ้ยเจ็ดสิบสาม โอ้โหรวย รวยงานนี้ รออะไร กลับกันเลยดีกว่า วิ่งกลับนี่แหละยิงฉันใส่ไม่ได้ ตอนนี้อัพเกรดแล้วต้องกลับไปอัพเกรดดาบเอง เฮ้ย เลือดพิเศษหมดแล้วจะมาตายไม่ได้ ให้ทำอะไรได้ ว้ายเข้ามาถึงที่เลย ไปตายซะ โอ้ไม่เข้าไม่เข้าเลย เวละไม่เข้าเลย ตีแกไม่เข้าตีไม่เข้า ตีไม่เข้าวาร์ป นี่เป็นไงนี่เป็นไง เก่งไหวกว่าแก หมดแล้วโอ้ นี่ไม่ต้องกินไม่ต้องกินกินอะไร กินอะไร กินอะไรไม่ได้กินอะไรกินแล้วช่วยไม่ได้ ฮะ ฮะ ฮะฉันจะฆ่าแกก็หาฆ่าเพื่อนฉัน นี่นะ ไปตายเออ นี่ นี่นี่นะนี่นะเออ วางแล้วเนี่ย สามวิไม่รู้ มันน่าจะฮิว จะเป็นฮิวสิบสามวิ แต่ถ้า ระเบิดใส่เราตายก็ไม่รู้ ตีมันจนกว่าจะตาย อย่า เออนี่จริงด้วยเป็นฮิว ตั้งฮิวไว้ทำไม ตั้งฮิวไว้ทำไม ฮะฮะตั้งฮิวไว้ทำไม เจ๋งนักเหรอ ไม่ให้กินไม่ให้กินนี่ไม่ให้กินแอปเปิลเทิลเอ้ยแอปเปิลทองไม่ใช่แอปเปิลเทิล <laughs> ตีตีกินอะไรกินอะไรกินอะไรเข้าไปคายหมดเลย นี่นี่นี่แน่แน่ นี่แน่นี่นี่เป็นไงสู้แบบนัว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  นัวนัว มะม่วงเบานัวนัวไม่ใช่ ตีตี ตีตีกินอะไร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 อุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่ แน่ ตีลงมาเว้ย กินเลยกินสิกินอีกสิเอาไปทองมันอย่างแกหึ ฮะชนะ ว้าว เย้ ชนะแล้ว เย้ เราคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาค่ะสวัสดีครับบาย ชนะแล้ว